พี่วิว
เอ้า
แม่หนูอ่ะจะกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วหนูขอยืมรถพี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ๋อได้ดิแต่ว่าขับระวังระวังหน่อยนะ
โอเคได้ค่ะ
โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หนูไม่ได้ตั้งใจจะชนรถคนอื่นอะไม่เป็นไรหรอกพี่วิวคงไม่คิดมากหรอก พี่วิว
อ้าว
เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะไม่ตั้งใจที่จะโดนรถพี่อะ
เอ้ยแล้วเราเป็นไรไหมเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรบกวนพี่อะไปซ่อมเอาเองนะ
อ๋ออ๋อได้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 
ขอบคุณมากนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยรถเละเละฮัลโหลแก รุ่นน้องฉันเอารถไปใช้ชนมาก็ไม่รับผิดชอบ
ไม่เป็นไรหรอกพี่วิวคงไม่คิดมากหรอก
โหไม่ได้ไม่ได้เราผิดเราก็ต้องรับผิดชอบ อ่ะเอาไปให้เขานะ
เยอะไปไหมอะแม่
ไม่เยอะหรอกเขาเสียทั้งทรัพย์สินและยังเสียเวลาอีกเอาไปให้เขา
เยอะไปพี่วิวเขาก็ไม่เอาหรอก
วางบนเก้าอี้เขาแหละ